โอ้ ไม่นะ จิตมารของข้ากำลังก่อกำเนิด พี่สาว แม่เจ้า สตรีผู้เลอโฉมผู้นี้เป็นใครกัน สาวน้อยผู้นี้ช่างโหดร้ายกับตนเองเสียจริง ดูเหมือนว่าเจ้าก็คงมีเรื่องราวของตัวเองสินะ พรสวรรค์ช่างน่าตกตะลึงอะไรเช่นนี้ ขนาดนางแค่บ่มเพาะด้วยวิธีที่พื้นๆดาษดื่นถึงเพียงนี้ แต่กลับทำให้นางมาถึงจุดสุดยอดของขั้นหกได้เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น ได้เวลาแล้ว อะไรคือเหตุที่ทำให้นางต้องบ่มเพาะอย่างบ้าคลั่งเช่นนี้กันนะ อาณาจักรมังกรพิภพ เมืองเทียนจู ทางนี่มัน นี่นางกำลังจะเดินทางไปยังเมืองของอาณาจักรมังกรพิภพงั้นหรือ ไอเวรนี่เร็วๆเข้า บอกให้เร็วๆไง มีคำไหนที่เจ้าไม่เข้าใจไม่ทราบ ไอ้พวกสวะเอ้ย ลากพวกมันออกไปซะ ขอรับ แกเป็นใครกันวะ แกไม่มีสิทธิ์เข้ามาที่นี่ตามใจชอบนะโว้ย เฮ้อ ร่นหาที่ตายนักนะ นางแพทย์สยา กลิ่นอายที่น่าหวาดหวั่นอะไรเช่นนี้ กระทั่งสตรีพวกแกก็กลัวแล้วหรือไง ไปซะ ลุยกันเถอะ เพลิงโลกันเฉือนวิญญาณ ฆ่ามันเร็ว นั่นลู่หลัวหรือ ฆ่าพวกนักรบขั้นห้าได้เพียงแต่500แต้มวิวัฒนาการเอง น่ะน้อยเหลือเกิน นางเป็นคนสังหารพวกมังกรพิภพ ลุกขึ้นเถอะ จากวันนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าจะเป็นอิสระแล้ว อิสรภาพ เรารอดแล้ว ลู่หลัว ลู่หลัว เจ้าเป็นยังไงบ้าง ข้าสบายดี ข้าทำให้ท่านต้องเป็นกังวลเสียแล้ว ข้าต้องลบกลิ่นอายชั่วร้ายแล้วสิ ไม่งั้นอาจจะทำให้ผู้คนบาดเจ็บเอาได้ เจ้าเป็นนักรบระดับสูงแล้วหรือ ก็คงประมาณนั้นแหละ ไร้ประโยชน์อยู่ดี เราหนีไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ตราบใดที่เรายังมีตราทาสกำกับไว้ ยังไงเราก็ต้องถูกกระทำเช่นทาสไปทั้งชีวิต ก็จริง จะหนีไปที่ไหนก็จบไม่สวยหมดนั่นแหละ ถ้าตราทาสไม่สามารถลบออกได้แล้วก็ งั้น ก็สร้างตราขึ้นมาใหม่เองซะสิ จะอยู่ต่อไปเช่นทาสหรือจะเช่นมนุษย์ พวกเจ้าตัดสินใจเอง ข้าคนแรกเอง ป้าเจ้า ขอร้องล่ะลู่หลัว ข้าจะให้ผู้ที่ประทับตราเวนี่ต้องลงไปสู่นรกให้จงได้ อึก ฟูฮ่า เอาล่ะ ใครจะเป็นคนต่อไป ข้าเอง งั้นข้าก็เช่นกัน ข้าด้วย ข้าก็ด้วย ข้าด้วย ข้าด้วย ขอบคุณที่ท่านนำอิสรภาพมาสู่พวกเราขอรับ งั้นก็ออกจากที่นี่แล้วกลับบ้านกันเถอะ ระวังตัวด้วยนะ ลู่หลัว จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กมาแล้วสินะ ฮึบ กลิ่นอายที่น่าหวาดกลัวข้างหน้านี่มันอะไรกัน นี่ สิ่งนี้เจ้าเป็นคนทำหรือ เยี่ยม พวกมันมาประมาณ 200 ถึง 300 คนได้เลย แถมยังอยู่ในขั้น 6 กับขั้น 7 ซะส่วนใหญ่เลยด้วย แต้มจ๋าข้ามาแล้ว ใช่แล้ว เป็นข้าเอง สตรีนางนี้สวยเป็นบ้า คงน่าเสียดายแย่หากจะตายไปเฉยๆ นี่คือคำสั่งจับเป็นนางเสีย ขอรับ ตายไปซะ พรายเริงระบำ สังหารนักรบขั้น 5 ได้รับ 500 แต้มวิวัฒนาการ สังหารนักรบขั้น 5 ได้รับ 500 แต้มวิวัฒนาการ มากกว่านี้อีก การใช้งานโลหิตคลั่งกับโทสะแห่งการรักษา ร่วมกันมันไร้เทียมทานสุดๆ เจ้าเป็นใครกัน ข้าก็แค่ สมาชิกคนหนึ่งของตระกูลเงิน เหมือนว่าเจ้าจะรู้จักข้าดีสินะ แน่นอนว่าข้าต้องรู้อยู่แล้ว เมื่อใดที่คนในตระกูลพวกเจ้าโกรธ ร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นเงิน และหากเราฆ่าพวกมันในเวลานั้น ทั้งร่างกายของพวกเจ้าก็จะเป็นเงินแบบถาวร ยังไงก็ขอบใจพวกเจ้ามากเลยนะ ที่ทำเงินให้พวกข้าได้เป็นกอบเป็นกำ ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะงั้นพวกเจ้ามังกรพิภพก็เลยกวาดล้างตระกูลของข้าใช่ไหม เจ้าก็รู้อยู่แล้วนี่ ว่าคนของมังกรพิภพนั้นแข็งแกร่งถึงเพียงใด หากเจ้ายอมแพ้แต่โดยดี และยอมเป็นนางบำเรอของข้า เจ้ายังสามารถ เจ้า ลงนรกไปซะ สังหารนรกขั้น 8 ได้รับ 8,000 แต้มวิวัฒนาการ ดูดซับโลหิตของนักรบขั้น 8 สำเร็จได้รับ 8,000 แต้มพลังงาน ดูดซับโลหิตของนักรบขั้น 8 สำเร็จได้รับ 8 แต้มพลังงาน คนบริสุทธิ์เลยต้องมาตายเพียงเพราะความต้องการที่จะมั่งคั่งของพวกเจ้าเลยแท้ๆ เหมือนว่าจะต้องสร้างฝักดาบด้วยนะเนี่ย เฮ้อ สิ่งธรรมดาธรรมดาพวกนั้นจะมาบดบังรัศมีของข้าได้ไงกัน 3 วันหลังจากนั้น ข้าได้ยินมาว่าพวกทาสทั้งหมดในเมืองเทียนอยู่เป็นอิสระกันหมดแล้ว ข้าก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าทหารของที่นั่นถูกสังหารไปหมดเลย นี่คนสวย ท่านต้องการอะไรงั้นหรือ เกราะหรืออาวุธดีล่ะ ข้าต้องการฝักดาบที่ทนทานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่แม่นางหากท่านอยากได้ฝักดาบแบบนั้นจริงๆ น้ำหนักของมันออกจะไม่ค่อยเหมาะกับการถือไว้นะ ไม่เป็นไรหรอก ข้ารับได้ งั้นข้าจะขอทำฝักดาบของท่านด้วยอุกกาบาตฉีหยางนี่เลยละกัน ไม่เลวเลยนี่ แต่ว่าวัตถุดิบชิ้นนี้มันค่อนข้างมีราคาหน่อย ท่านต้องจ่าย 200,000 เหรียญทอง เงินนี่ เดี๋ยวก่อนน้องสาว ข้าจะช่วยเจ้าจ่ายเงินนี่เอง แต่แลกกับการที่เจ้าต้องมาร่วมสนุกกับข้าในคืนนี้ ไปไกลๆเลย ข้าเป็นถึงนักรบขั้น7เชียวนะ ข้าแนะนำว่าให้เจ้าอย่าทำตัวจองหองไปมากกว่านี้เลย นี่เจ้ากำลังรนหาที่ตายอยู่หรือไง อะไรกัน ทำไมอยู่ๆนางนี่ก็มีกลิ่นอายที่แข็งแกร่งกันนะ แข็งแกร่ง ไปให้พ้น ข้าจะจ่ายเงินมัดจำไปก่อน ไม่ต้องก็ได้ ดาบของท่านขอข้าดูหน่อยได้ไหม ได้สิ กลิ่นอายที่ชั่วร้ายขนาดนี้นี่มันอะไรกัน เจ้าบ้า อย่ามาจ้องข้านะโว้ย ขยะแขยงเป็นบ้า เป็นดาบที่สมบูรณ์แบบโดยแท้ ลายบุปผาด้านข้างก็งดงาม เห็นแล้วเหมือนจะสัมผัสได้ถึงนรกเลย นี่มันต้องเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์เป็นแน่ ทำได้ไหม นายหญิงไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่เรียกเงินจากท่านสักแดงเดียว และข้าจะช่วยท่านสร้างฝักดาบนี่อย่างสุดความสามารถ